Due to the vallantry of Zhou Yu, Liu Bei's forces had no choice but to retreat.
ด้วยความกล้า หาญของจิวยี่ เล่าปี่ ไม่มีทางเลือก จึงจะต้องถอนทัพกลับ
Following this battle, Sun Ce pacified the territories formerly held by Cao Cao
หลังจากจบจบศึกซุนเซ็ กได้ทำการ เข้ายึดครองดินแดนเก่าของโจโฉ
one after another.
และได้ เตรียมการ
To the west, he stationed his strongest men and continued making preparations for the final strike against Liu Bei.
ที่จะไปทางตะวันตก เขาได้ทำการฝึกปืนเหล่ากอง ทหารให้มีความพร้อมใน การเผชิญ หน้าศึกครั้งสุดท้ายกับเล่าปี่
To counter this, Liu Bei gathered his remaining forces and advanced his army towards Yiling.
เพื่อการโต้กลับ เล่า ปี่ได้รวมกำลังอีก ครั้งและเคลื่อนทัพมาทางอีเหลิง
If Sun Ce could beat back Liu Bei,
ซุนเซ็กที่ต้องการที่จะจัดการเล่าปี่กลับ
dominion would be his.
จึงมีการวางแผนด้วยความมุ่งมั่นและ
Inspired by the ambition of his lord and friend,
ความ ทะเยอทะยาน กับเหล่า
the brilliant general Zhou Yu made haste to reach the battle at Yiling.
เพื่อนๆและเหล่า ขุนนาง โดยมี แม่ทัพจิวยี่แม่ทัพผู้ชาญชายชายฉลาดที่ทำการวางแผนในการทำสงครามที่อีหลิงในศึกสุดท้าย โอเค part สุดท้ายของจิวยี่แล้วเบอร์ไม่น่าเชื่อว่าจะมาถึง part สุดท้ายแล้ว อ้าวแม่นาง
If brother should win this battle,
ถ้าพี่ชาย ฉันชนะสงคราม
he'll have control of the land, won't he?
เขาจะครองคอนนี้ใช่ไหม
Hmm. It's hard to imagine it.
นึก
It's, well,
นึกภาพไม่ออกเลย
improper.
ว่ามันจะเป็นยังไงนะ
It's improper. Why's that?
เป็นยังไงเลยทำไมล่ะ
Picture him dressed up in imperial clothes, sitting on the imperial throne.
ลองนึก สภาพเขาใส่ชุดของฮ่องเต้ดิแล้วก็หน้าบงบัลลังก์ดิ
<laughs> I'm sorry, but just thinking about it makes me want to laugh.
ฉันขอโทษนะ ฉันคิดไม่ออกเลยมันคนน่าขำมาดู
A good point.
ก็ พูดได้เลยถูก
Perhaps you are right about that.
คุณอาจจะพูดถูกถึงพี่ชายคุณก็ได้
But still, it would be really nice if brother ruled all the land.
แต่ก่อน อื่นเลย เราต้องทำให้พี่ชายเราได้ ครอบเพียงก่อน
Let's make it happen. We just have to win.
มาทำให้มันเป็นเทนมาทำให้มันเป็นจริงเถอะในการชนะสงครามวันนี้ พี่ชายที่พูดถึงนี่คือซุนเซ็กก็เบือ
Sun Ce, have you thought of the future?
ซุนเซ็ก นายคิดยังไงกับอนาคต
Can you see one where you remain yourself?
นายสามารถโชว์ให้เห็นได้ด้วยตัวเองไหม ก็คือ ก็คือน้องสาวของซุนเซ็กบอกว่าเขาว่านึกภาพแบบอะไรว่าถ้าซุนเซ็กได้ลงไปดีเป็นเหนือแล้วเราได้เป็นฮ่องเต้จะเป็นไง เพราะว่าซุนเซ็กเป็นคนที่มีนิสัยและอิสระเออไม่ชอบการผูกมัดอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะอยากตำแหน่งฮ่องเต้ <laughs> จิวยี่ก็เลยบอกว่าพูดถูกนะเออโอเคอ๋อไม่ได้ปัจจัยว่าทำไมอาวุธอย่างนี้ผมไปฟาร์มเลเวลจิวยี่มารอบนอกรอบเออก็อย่างที่รู้กันเลยว่าถ้าไปฟาร์มมาไม่จบนานมาก <laughs> โอเคเบรกเดินเบเดินเออเดินสโตนเซริโนเบสโอเคโอเคล็อกซุนและจูเหียนต้องไม่ถอยทัพรับทราบ
Zhou Yu, Quan, everyone,
จิวยี่กิ
let's go!
กวนทุกคนไปกันเถอะ
Let us end this chaos and forge our own world!
ไปจบความโกลาหลครั้งนี้
We will sweep aside the enemy with fire!
เราจะใช้ไฟในการ โจมตีอนิเมะ
Zhu Ran will move to the eastern shore.
จูเฮียนขึ้นไปเตรียมตัวจุดไฟเพื่อเผาพวกมัน
The rest of you will aid his advance. Fight me now, for glory! Men, we must hold them back! It's do or die!
Enemy officer defeated.
โอเคต้องต้องรีบเตรียมตัวให้จูเหียนได้ใช้ไฟกระโจมตีไม่งั้นทับไหลเอาตายแล้วไปแล้ว
Oh, they're even stronger than I thought.
You fight alone? Are you brave or a fool? Let us find out.
Watch this! Enemy officer defeated.
จูเหียนที่ไป บัวลอยอยู่เอ็ม เรียบร้อยครับ
Ready! Let our spirit ride upon these flames!
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม จุดไฟเพื่อเผาพวกมัน
Release!
ยิง
Those cowards from Wu are using fire?
ไอ้พวกขี้ขลาดจากก็โกใช้ไฟกันเลย
I should have seen this coming.
Enemy officer defeated. Report from the scouts. The enemy force is approaching Yiling.
รายงาน จาก รายงานจากสายข่าวพบว่าข้าศึกมีกำลังเสริมเข้ามา
Okay, the enemy will be at a disadvantage without this base.
A true warrior indeed! You will carry our honor across the land.
Enemy officer defeated.
อ้าวบาดเจ็บ
Alone, you amuse me greatly.
Watch this!
Men, we must hold them back! It's do or die!
Enemy officer defeated.
It appears the resistance is futile.
เรียบร้อยโดนบาตายเนี่ย เตียวเปา
Fight me now, for glory!
Well, you've gotten this far.
อ้าวเตียวเตียวหุ ย
You won't go any further.
Enemy officer defeated. Watch this!
Ah, I was too late.
อ่าฉันมาใช้ไป
Ma Liang,
มาเลี้ยง
it is up to us to open a path for Lord Liu Bei.
รีบเปิดทางให้ท่านเราปีอันนี้
Cannot be helped.
Victory is assured.
เราไม่สามารถช่วยแล้ว
We must open the path to the Stone Sentinels.
เราต้อง เปิดสโตนฮิโนหรือเปิดค่ายกลเพื่อโต้กลับ
Enemy officer defeated. Watch this!
Zhang Fei, you will pay for that.
เตียวหุยแกต้องใช้
Amazing! We will have to display our strength as well.
โอ้ยรีบไปรีบไปรีบไปถ้าเห็นในแผนที่ตอนนี้ฝ่ายแล้วฝ่ายของเบ้งกำลังสั่งให้คนเข้าไปในตรงนั้นระบุให้กลเข้ามือซึ่งเราจะมองไม่เห็นในแผนที่เรียบร้อยครับมันมีกำลังเข้าไปแอบแล้วแย่แล้วต้องเรียกไปจัดการก่อน
This place is fearsome indeed.
พื้นที่ นี้ดู
Is this some trap of Zhuge Liang's doing?
พื้นที่นี้นี่เหมาะมากต่อการสู้โจมตีของจูกันเหลียงหรือของเบ้งครับมือต้องระวังไว้
You have come too far. I cannot lose to an idiot like you.
You come alone? Are you making fun of us?
กวนไป กวนกวนปีนบนบนทำกวนดูยังไม่ตายเนี่ย
We have made it through.
นะครับไป แล้ว
Zhuge Liang's trap has failed.
กับดักของจูกันเหลียงพังเรียบร้อยครับเยี่ยม
Watch this!
กดวิ่งอะไรดวลหนึ่งหนึ่งเหรอโอ้ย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 
You shall not escape that easily.
เกมนี้ไม่รอดง่ายขนาดแล้วไม่ได้หวังดีกันหนึ่งหนึ่งเราสู้ไม่ไหวเพราะว่ามันจะลุมเราเดี๋ยวไปช่วยข้างล่างก่อนแล้วค่อยกลับมาทางตันเออว่ะปรับอย่างนี้ก็จบ
The enemy is very strong. We are being forced back.
Enemy officer defeated.
สวัสดีฮันตง
Let's go! Don't leave any of them standing.
เสี่ยวเกี้ยวจากการระวังปิ้งได้เยี่ยม
My lord, this is it! We must win and bring an end to this horrible war!
You are right. It is our duty to see an end to this age of chaos.
เกียงอุยกวนซิงแล้วก็กวน อะไร
Come for your head.
จำไม่ได้ เมื่อกี้เสี่ยวเกี้ยวบอกว่าในท่าเราสามารถท้าศึกได้
Enemy officer defeated.
ขอแค่เราจัดการได้หมดเลย
Everyone is fighting well. It seems I must fight harder.
ไม่ได้ เกียงอุยไปไหนกลับมาดิ ลูกลูกศิษย์ลูกศิษย์ของเบ้งยุคยุคท้ายเหรอตายไปหนุ่ม
Enemy officer defeated.
เดี๋ยวนะเจนเวยใช่ป่าวะหรือว่าคนเออช่างเถอะ
Enemy officer defeated.
เมื่อกี้นี้ผิดคนหรือถูกคนผมจำไม่ ได้เลย
Enemy officer defeated.
ตัวตีลืม มันจะมีคนหนึ่งอะที่ชื่อว่าเกียงเกียงวีก็เบอร์แต่ว่าเป็นแม่ทัพยุคยุคท้ายของฝ่ายจกก๊กก็เบอร์
Amazing! That's my Zhou Yu!
Oh, they're even stronger than I thought.
Watch this!
I will grow stronger yet. Then, let us see what happens.
รอไว้รอไว้ฉันโตก็ยังเถอะจะรู้ว่าจะเกิดขึ้น
Enemy officer defeated.
ไม่หรอกเองตายเราเป็นปีฝึกนี้
Enemy officer defeated.
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องโต
The gods have answered us. We thank you for coming to our aid.
Watch this!
This one is heroic. I guess I need to pick up the pace.
Enemy officer defeated. Enemy officer defeated.
ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะพอไปฟาร์มแล้วจะลองมา <laughs> ไอ้เราก่อนที่ไม่ไปฟาร์มตอนศึก ศึกว่าต้องศึกผ่านแดงก็เบอร์ไอ้ศึกสิบเพชรก็เบอร์นั่นแหละ <laughs> โอ้โหโคตร โคตรนานเลยไปแล้วก็โคตรเหนื่อยครับเบอร์ โอเคเดี๋ยวมาจัดการคนที่อยู่คนเดียว จูกันเหลียงกับ น้องเหรอจูกัน
Watch this!
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย combo combo โหดไปได้หนุ่ม
Stay out of my way!
Fate can sometimes be cruel, can it not?
Enemy officer defeated.
เรียบร้อยตายครับตัวเหลียง
Enemy officer defeated.
Zhuge Liang?
จูกันเหรียญ
How can that be?
เป็นไปได้ไง
Curse you, Wu.
ไอเวเนยก็
I shall avenge him if it's the last thing I do.
กก ฉันจะล้างแค้นให้เขาด้วยทุกสิ่งที่ฉันจะทำได้ แล้วก็ครับในสุดในจักรวาลนี้ คงในจักรวาลนี้คงเป้งตายไว้ที่เยี่ยมเลย <laughs> ประวัติศาสตร์เปลี่ยน
I cannot hold off these additional attackers.
Enemy officer defeated.
Amazing! We will have to display our strength as well.
You believe your wits are a match for mine?
Enemy officer defeated.
อ้าวฮันตง
Come and face me if you dare.
ยังไม่ตายเลยเนี่ย
Watch this!
I was beaten by a stronger warrior. Fortune smiles on me.
Enemy officer defeated.
This one is heroic. I guess I need to pick up the pace.
Watch this!
เรียบร้อย ต้องหาทหารเติมเลือดก่อน เราปี ตอนนี้นี่คือ กำลังเดือดเลย
Men, we must hold them back! It's do or die!
เราเพิ่งไปฆ่าน้องชายมันตายอีกคนหนึ่งแล้วก็กูซื้อคนสำคัญเลยตอนนี้เราปีคนเดือดแน่นอนได้ไงออกมาแล้ว
For my friends,
เพื่อ เพื่อน
for my people,
เพื่อผู้คน
for our future,
เพื่ออนาคต
I cannot lose.
ฉันจะไม่ยอมแพ้
What a disaster! I have no excuse for troubling you with this rabble.
โอ้ย โอเคแพ้รับเหลวไม่เป็นไร
Watch this! Victory is assured! Watch this!
เฮ้ยโดนขัดโดนขัดโดนขัดดีดีดี โอ้โดนแล้วโดนหนึ่งเลย
Enemy officer defeated.
เรียบร้อย จบ
Hooray, we did it, my lord! The fighting is over!
เยี่ยมมากเราทำได้สงครามจบแล้ว
My friends, you fought well.
ทหารข้า นายทำได้ขอบคุณมาก
Thank you. The land now belongs to us.
ดินแดนตอนนี้ดินแดนตอนนี้อยู่ภายใต้เราแล้ว
I only know how to win.
เรียบร้อยครับจบ โอ้ปวดปวดไอตัวละครใหม่มา กันดิงเหรอ เออ กำเหลงเออกำเหลงจำได้ละกำเหลงอ้าวติวเซียน ได้ครับจบ
Sun Ce,
ซูเซ็ก
what will you do now?
ได้
Huh?
จะทำยังไงต่อฮะ
I know that look.
ฉันรู้นะแต่ฟังก่อน
You have taken about all that you are able to, haven't you?
นาย ได้ของทุกอย่างแล้วซึ่งสิ่งที่จะมี ตอนนี้
You are not the type that can be happy behind the iron bars of a gilded cage.
นายอาจ จะไม่มีความสุขเท่าไหร่ถ้านายต้องอยู่แต่ในในกรงในกรอบนะ
You can say that again.
ฮ่าฮ่า นายลองพูดอะไร ดีทีสิ
I'd get bored pretty quickly, wouldn't I?
ฉันคงน่าเบื่อแน่นอนถ้าต้องใช้ชีวิตอย่างนั้นนะ กวน
Quan, I officially leave the running of this land to you.
ฉัน ฉันยกทุกอย่างให้นายแล้วกันนะ
What?
What do you mean?
ฮะ หมายความว่าไงท่านพี่
There must be somewhere worth going.
จะมีสถานที่ ที่อย่างที่ประทานใช่ไหม
A place where something interesting is going on.
พื้นที่ที่น่าสนใจ
Right, Zhou Yu?
ไปกันเถอะใช่ไหมจิวยี่ใช่
Yes. Let us go, Sun Ce.
ไปกันเถอะซุนกวน
Together to the ends of the earth.
ไป ด้วยกันจนกว่าโลกนี้จะล่มสลาย ก็คือเจียวยี่ถามว่าอ่ะโอเคโอเคแล้วซุนกวนพอคุณได้เป็นฮ่องเต้แล้วเองจะทำไงต่อเองคนอาจจะไม่มีความสุขมากสักเท่าไหร่นะที่แบบต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรอบอยู่ในประเพณีอะไรต่างๆกันานะต้องนั่งบัลลังก์ใส่ชุดแบบบาอะไรต่างๆก็ก็ฮ่องเต้ของจีนก็มือ แล้วสเซ็กนี่เขาจะแบบว่าเป็นคนที่มีนิสัยและอิสระไงไม่ชอบอะไรติดอยู่ในกรอบไงสเซ็กก็บอกว่าเออว่ะเองก็พูดถูกว่า จิวยี่ ดังนั้นแล้ว เอ๊ะกวนน้องพี่เอาไปเลยกันฮ่องเต้กับเดียนี่กูก็บอกว่าจะฟักพี่ทำไมเนี่ย โอเคจบโอเคก็ขอจบหมวดของจิวยี่ที่เรียบร้อยเบอร์ในสุดมาถึงภาคสุดท้ายก็เบอร์ Hero of the Land วีรบุตรแห่งดินแดนนี้ ตัวจบแล้วเดี๋ยวแคมเปญต่อไปที่เล่นต่อนี้ก็คือของ จูล่งก็เบอร์แต่ว่าจูล่งนี่ผมจะไปมีการฟาร์ม นอกรอบมาก่อนแล้วเบอร์เพื่อเตรียมพอไว้เอาไว้เล่นเด้อ เพราะว่าถ้าไม่ฟาร์มเลยแล้วเล่นบท hard มันใช้เวลานานกับกับมันเล่น ก็ขั้นนานแล้วก็อาจจะมีปัญหาติดขัดระหว่างเล่นแรกเบอร์ก็เองก็เลยต้องฟาร์มมาก่อนเพราะว่าอย่างจิวยี่ก็เห็นแล้วครับว่า ว่ามันเป็นไงไอ้ที่บางทีที่เห็นแบบว่าทำไมคลิปมันดู เหมือนแบบสั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเพราะว่าผมผมตัดเอาครับเบอร์ บางตาที่เรื่องของจิวยี่ผมเล่นไปมาแปดรอบได้ <laughs> ไม่ผ่านสักทีไปแบบเลยเพราะว่ามันก็ยากอยู่บ้างเลยกับสองก็คือมันต้องแบบช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยครับเบอร์เพื่อให้มันจบสวยๆกันเอง ซึ่งก็ไม่เชื่อว่าจะมีคนมาดูเกม Dynasty Warriors ภาคหกด้วยก็เบอร์ผมคิดว่าจะไม่มีใครดูสักอีก แต่ก็มีคนมาดู ซึ่งก็ขอบคุณมากๆครับผมครับ ที่มาดูก็เบอร์ขอบคุณมากครับเลย เห็นเห็นเห็นคุณชอบมันผมก็ดีใจแล้วครับแบบก็ขอบคุณมากครับผมครับโอเคจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณที่มาดูครับผมขอบคุณครับ